Rolls-Royce Silver Spur Limousine ปี 1989 ได้รับการนำมาใช้เป็นรถยนต์พระที่นั่งในสมัยรัชกาลที่ 9 และยังคงปรากฏในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจจนถึงปัจจุบัน รถรุ่นนี้คือเวอร์ชันลิมูซีนพิเศษของ Silver Spur 2 ฐานล้อยาวกว่าเดิม เพื่อเพิ่มความกว้างขวางให้ห้องโดยสาร รองรับงานรับรองแขกสำคัญ หรือการเสด็จพระราชดำเนินได้อย่างสมเกียรติ ภายในตัวรถบรรจงตกแต่งด้วยไม้เนื้อดี หนังโคเนอรี่แท้ พร้อมพรมขนแกะที่หรูหราที่สุดในยุคนั้น พร้อมกับฉนวนกันเสียงที่ทำให้ห้องโดยสารเงียบราวกับโบสถ์ ถึงแม้จะมีขนาดใหญ่โต แต่ด้วยเครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.75 ลิตร และช่วงล่างปรับอัตโนมัติทำให้ Silver Spur Limousine คันนี้เคลื่อนตัวได้อย่างนุ่มนวล ราบเรียบ สมกับสโลแกนอมตะของ Rolls-Royce ที่ว่า The best car in the world หรือรถที่ดีที่สุดในโลก